คิดว่าใครชนะ
เดี๋ยวก่อน
อ๋อถ้าเกิดที่นั่ง
ที่นั่งแถวหน้า
ที่นั่งถือว่าอยู่มานาน
เอาอาวุโส
เหมือนมึงกับกูที่เป็นกัปตันทีม
ถามทำไมถามก่อนจริงๆคิดว่าเราเตะไหวไหม
เฮ้ยไหวอยู่แล้ว
เราไหวอยู่แล้วถามนักข่าวที่นั่งนี่ไหวหรือเปล่า
เราไหวมาสองคน
ไหว
ไหว
ก็คือ
คนที่เขาเตะบอลประจำอยู่แล้ว
แล้วเราอ่ะ
ผมก็เตะ
เขาก็เตะ
บ้างเรื่อยๆไป
แต่ว่าเรามีแผนแล้วถ้าเกิดไม่ไหวเราก็ให้น้องๆฟิตๆไปวิ่งแทน
ถูกต้องเพราะว่าปีนี้เอาจริงๆถ้าจะเห็นว่าโฉมหน้าถ้าเกิดไปดูจับฉลากของรอบที่แล้วกับรอบนี้หน้านักฟุตบอลเปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนไปเยอะ
มีน้องๆแบบใหม่ๆเข้ามาเยอะมาก
อีกหน่อยเราก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
แต่ฝั่งสีเหลืองดูเหมือนจะมีเด็กๆเยอะ
อ๋อใช่ของผมจะแบบมีน้องๆวัยรุ่นเยอะมากกว่าทีมนี้เขาจะจับฉลากไปเจอแบบอาวุโสใช้ได้
เรียกว่าอย่าพูดว่าอาวุโสเลยเรียกว่าผู้มีประสบการณ์
ประสบการณ์
ผู้มีประสบการณ์
จริงๆแต่ตัวตึงอยู่ทีมนี้หมดเลยนะคนแก๊งคนดีเด่นคุณ
ตัวตึง อ๋อปากไงใช้ปากเล่นทีมนี้แต่ละคน
เวลายิ้มอย่างนี้ ไม่หรอกแต่ว่าคือฟุตบอลช่องอ่ะมันก็โอเคเน้นสนุกสนานด้วยเน้นฝีมือด้วยแล้วก็เน้นเฮฮาด้วยครับสุดท้ายแล้วมันต้องมายิงจุด
เฮฮาเป็นเรื่องสำคัญ
สำคัญ
แต่ตัว
อยากชนะครับ
แต่ตัวฝีเท้าอยู่ทีมนี้เยอะนะ
เฮ้ยนี่ทีมผมก็มี
เฮ้ยทีมนี้ก็ดี
นายณภัทร
แต่พูดจริงเท่าที่ดูเนี่ยคือสูสีนะ
สูสี
เอาจริงสูสีเลยแต่ว่าวันนี้อาจจะยังไม่เห็นหมดทุกคนเพราะบางคนไม่ได้มาแต่ถือว่าตัวสูสีเลย
ครับผม
มีความหวังกับใครได้ไหมคะ
ที่รู้สึกว่าต้องคะแนนนำลูกแรกของเรา
เอาจริงพูดจริงปีนี้ตั้งใจ train จุดโทษอย่างเดียวเลย
เหรอคุณ train ใคร
แบรี่ปีนี้ผมจะเอาแบรี่ให้ยิงจุดโทษให้เขาให้ได้ผมเอาใจช่วยเขามาตลอด
ครับของผมลูกแรกผมป้อนให้นายณภัทรยิงก่อนเลย แล้วก็เลิกเลยจบ
น้องนายคือความหวังของทีมเรา
นายณภัทรวิ่งเร็วมาก ตอนนี้บอกว่าวิ่งด้วยพลังความรักคุณนายปั๊บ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 
พี่บอยเขาขิงก่อนพี่บอยก็ฟังความรักเหมือนกัน
เฮ้ยเก็บขิงไม่กินกระจกเข้าใจป่ะ
ความรักของผมมันเกือบปีแล้วของคุณนายเขาเพิ่งมาเป็นเดือนวิ่งกำลังมีแรง
สดใสสดใส
สดใส
ของพี่เกตเท่าไหร่คะ
ผมเกตวิ่งแบบวิ่งเร็วอยู่ข้างใน
ยังไงทำไมต้องอยู่ข้างใน ไม่มี
ไม่ไปตีความอะไรแบบนั้น
ไม่อันนี้คุณเรื่องฟุตบอลคุณเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องฟุตบอล
ไม่เอาพูดถึงเรื่องทีมเกาหลีทุกคนบอกว่าจริงๆพี่เกตไม่ได้เหงานะทีมนั้นอ่ะ
เอ้าผมก็มีเพื่อนๆ
แต่เพื่อนๆก็มีเป็นคู่นะครับ
มันมีคนที่ไม่มีคู่ก็มีอ๋อเป็นน้องๆที่ไปเป็นตากล้องอะไรอย่างนี้
ไม่มีนี่ไปถึงว่ากำลังจะบอกว่าเอ๊ะคุณเกตเขามีคู่ไปด้วยหรือเปล่า
เผื่อคนจะสงสัยกันจริงๆแล้วผมไม่มีใครไปด้วยเลยไปกับเพื่อนๆนี่แหละ
มีหลบกล้องลำบากตายเลย ไม่มีเกตไม่มีครับจริงแล้วคือโอเคทริปนั้นน่ะมันไปถ่ายรายการครับถึงแม้ว่าจะไปเป็นคู่แต่ว่าเราไม่ได้แยกเดินกันอยู่แล้วไปเป็นแก๊งนั่นแหละเพราะฉะนั้นเกตก็ไม่ได้เหงาหรอกไปอยู่ด้วยกัน
ใช่
หลายคนก็เลยแบบสงสารอยากกุมมือแต่ว่าคนที่ไปด้วยมาก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ต้องมีใครกุมมือพี่เกตเลย
เอ้ยผมสบายจริงๆคืออยู่กับเพื่อนๆผมสนุก
ใช่ใช่เฮฮา
แล้วเห็นเวลาคนอื่นเขาสวีทกันอ่ะ
ก็รำคาญเหมือนกันอะไรเงี้ย
รำคาญใครที่
เอางี้นะพูดตรงๆเลยรำคาญใครสุด
ถ้าพูดจริงเลยนะ
พูดพร้อมกันเลยป่ะ พูดพร้อมกันเลย 1 2 3
อเล็ก
อเล็กก็อยู่ตรงนี้ไง
นี่
แสดงว่าเขาหวานมากเลยใช่ไหมคะ พี่พายแสดงว่าเขาหวานมากเลย
ทิ้งระเบิด เดี๋ยวเวลาพอมันมีงานเดี๋ยวมันก็มาด่าแล้ว
มันก็ไม่ได้
พี่บอย
มันก็ไม่ได้เป็นพวกแบบว่าหวานแบบนอกหน้าเราแต่มันจะแบบ
คือแซวแล้วสนุกอะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ถามก่อนไปเห็นว่าพี่
ทำไมเราเข้าเกาหลีไม่ได้
เข้าเกาหลีไม่ได้เหรอ
อ๋อที่โดนเรียกกันเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
อาจจะเพราะว่าเคยไปครั้งแรก
ผมเพิ่งไปเกาหลีครั้งแรก เป็นครั้งแรกเลยแล้วเขาก็เรียกผมเข้าไปในห้อง แต่ว่าก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนแบบเรียกเข้าไปแล้วก็เหมือนให้ไป ปั๊มอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นไม่มีอะไรแต่ว่าตอนนั้นก็ โลกๆนิดนึงงาน
ณตอนนั้นเรามีวิธีบอกไปไงว่าเราคือแบบซุปเปอร์สตาร์นะ
ดารา
โนพี่ผมยิ้มอย่างเดียวเลยผมไม่สามารถผมไม่ได้บอกอะไรเขาก็แบบว่าเพราะว่าจริงๆพาสปอร์ตอ่ะคือมันจะมีเล่มที่เราเดินทางมาเยอะพอสมควรมันจะเป็นเล่มเก่า ผมก็หนีบไปแล้วไอ้เล่มใหม่เนี่ยคือ
ขาว
เอี่ยมเลย แล้วก็ยื่นให้2เล่มแล้วนะแต่ว่าเขาก็ยังเรียกเข้าไปอยู่ดี
เขาขอดูหลักฐานอะไร
ถ้าตมผมโดนเดียว เขินกันนะ
ประสบการณ์ใหม่
ช่วยป่ะเพื่อนๆหรือว่าลุ้นว่าให้มันติดตรงนั้นแหละ
อ๋อเพื่อนลุ้นเพราะว่าเพื่อนดีใจได้คอนเทนต์
เพราะว่าตอนนั้นผมออกมาแล้วผมกับเกสทุกคนออกมาแล้วมีนี่อยู่เอ้ยผมเป๊กแล้วก็ตอนนั้นไปก่อนผมเป๊กเปวิว
ออกมาหมดแล้ว
เหลือนี่คนเดียวก็โทรมาบอกว่าครั้งนี้กูติดตัวห้องดำว่ะ
เขาเรียก
ไม่ได้ยืนรอเขาหรอกพี่บอย
ไม่รอไปเอากระเป๋ากันหมดแล้ว
ลงมาตรงที่กระเป๋าไงไม่เพราะว่าเวลาผ่านตมเขาจะไม่ค่อยยืนรออยู่แล้วเขาจะให้ลงมาเลยใช่
ดูเป็นลางหมดเลยทั้งทริปนี้เพราะว่าโบกับนิว
โอ้ใช่ตลกมากแต่ความจริงมันเป็นทริปที่แบบว่าถ้าใครดูรายการจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่ make ขึ้นมานะ
ใช่
โอ้เป็นแบบ
คือทุกคนมีเรื่องหมดอันนี้จริงๆโดนแต่คุณแล้ว
โดนแต่ผมแล้วผมโดนเรื่องแบบว่าพวงกุญแจก่อน
พวงกุญแจเขาเหมือนแบบเป็นพวงกุญแจมือแต่เป็นอันเล็กๆ
พวงกุญแจคือเป็นพวงกุญแจแต่มันเป็นพวงกุญแจที่แบบเหมือนกับกุญแจมืออย่างเงี้ยแต่เป็นอันเล็กๆเขาบอกว่าถ้าอะไรก็ตามที่มันรูปทรงเหมือนอาวุธอ่ะคือไม่ได้ ก็เลยโดนยึด
แล้วผมติดตม
ติดตมเสร็จแล้วปุ๊บมาเป็นไอ้เป๊กบอกว่าคุณนิวลืมทำ KTA แล้วของคุณโบย KTA ไม่ผ่าน ไอ้เจมซื้อตั๋วผิดเดือนไอ้นี่โง่สุด อันนี้คือซื้อตั๋วบินมกราซื้อตั๋วกุมภาอันนี้หนักสุด
มันกลายเป็นรวมตัวกันไม่ได้ไหมฮะพอรวมตัวมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ไหม
แต่ก็ดี
ก็ชงๆเหมือนกันนะใช่ก็ถือว่าแบบตอนแรกอ่ะจะถ่ายกันแค่4 EP ก็เลยมี EP นี้โผล่ขึ้นมาเพิ่มอีก EP หนึ่ง
ถามวาเลนไทน์ delay ของเราหน่อย
ครับ delay เพราะว่าผมไปญี่ปุ่นใช่ไปญี่ปุ่นกับของช่อง3นะไปของละครนะครับก็เลยกลับมา delay ครับครับแค่นั้นเอง
เป็นไงคะ
จะไม่มีอะไรกลับมาก็นัด
ไม่เคยได้ฉลองตรงวันเลยนะคะคู่เรา
โอ้ใช่ปีที่แล้วผมก็ติดโควิดใช่ปีนี้ก็
อ๋อจำได้
ความรักมันไม่ต้องตรงวันก็ได้ทุกคน
แล้วทำไมต้องเป็นดอกทานตะวันอีกแล้ว
อ๋อเพราะว่าผมว่าเขาสดใสเป็นดอกทานตะวัน
จะคงคอนเซ็ปต์นี้ไปทุกปี
ความจริงก็ชอบดอกทานตะวันด้วยแล้วก็มันเหมือนเขาด้วย
มีอะไรพิเศษขึ้นกว่าปีที่แล้วไหมคะ
ไม่มีแค่นั้นแหละก็กินข้าวกันให้ดอกไม้
ไม่แต่พิเศษปีนี้ก็คือเขาพูดภายในคลิปเลยว่าเฟย์แฟนบอย
อ๋อในรายการ ก็สนุก
อันนี้เขาเล่าให้ฟังหรือเขาอวด
อวดแหละ
อันนี้มันในรายการ
น่ารักน่ารัก
ก็เป็นแฟนกันที่พูดว่าอะไร
ส่วนของพี่เกรทแจ็คกี้
พี่ insert หน้าผมไปเยอะ
ของพี่เกรทแจ็คกี้ก็ฝากมาบอกว่าที่เป็นข่าวไม่จริงค่ะเขายังโสด
กับจูเนียร์กับจูเนียร์
อ๋อจริงๆจริงๆเพิ่งรู้เมื่อกี้
อ้าวนี่ไงวันนั้นเขาน้อยใจบอกว่าพี่เกรทจะรู้เรื่องหรือเปล่า
เขาเป็นห่วงความรู้สึกพี่เกรท
ก็ว่าเมื่อกี้มึงมองจูเนียร์ไปกี่
เอาเลยเหรอ
ไม่มี
มองอย่างเงี้ยบอก
ไม่ก็เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นข่าวแต่ไม่มีอะไร
แต่เขาก็ยังยกให้เราเป็นแบบสเปคต้นแบบ
โอ้ แจ็คกี้น่ารักจริงๆเลย ขอบคุณมาก
เขากลัวเราไม่สบายใจว่า
เขาเป็นห่วงความรู้สึกเรา
พวกเราก็บิ้วเก่งจริงเลยนะ
เขาบอกว่าสเปคเขาคือสูงค้ำดำแดด
อ๋อสูงค้ำดำแดดมันใช่ผมหมดเลย
เรารู้สึกไงเราตอนนี้ยังเป็นที่หนึ่งในใจเขาอยู่เลยพี่เก
ดีใจครับดีใจ
สุดท้ายแล้วพี่บอยปีนี้เราจะหาแฟนให้เขาไหมเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงเขา
ไม่ต้องหาหรอกเขาหาของเขาได้แต่ว่าคือเขาเนี่ยเป็นเรียกว่าผมมารู้จักเขามานานครับเขาก็เป็นคนที่แบบถ้ายังไม่พร้อมที่จะดูแลใครอะไรเขายังรักที่จะแบบ มีอิสระอยู่คนเดียว
ความลับต่อกัน
จริงๆนี่รู้จักกันมานานเป็นอย่างนี้จริง
ใช่เป็นอย่างนี้
ก็แบบเราจะคุยกันว่าเอ้ยทำไมวะอะไรเงี้ยบอกกูชอบอยู่อย่างนี้ว่ะนู่นนี่
ใช่คนจะบอกว่ากลัวผมเหงาอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาแต่ว่าไม่ได้เหงาครับมีความสุข
ผมก็พูดประโยคสุดท้ายแล้วกันให้ทุกคนไปคิดเอาเองก็ลองคิดดูว่าใครเป็นคนถ่ายรูปไปให้มันลงไอจีก็ลองคิดเอาเอง
แต่บางกล้อง
น้องสาว
ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้เขาถ้าวันหนึ่งถ้าเขามีผมจะรู้แต่ตอนนี้คือที่ผมรู้คือไม่มี
ใช่ครับ
พี่บอยอีกเรื่องนึงโดนโกงตุ๊กตา
อ๋อใช่
ยังไง
อยากโดนด้วยไหม
ไม่อยากจริงๆร้านนี้เหมือนเคยสั่งงาน
อ๋อเหรอ ก็ เรียกว่าไงดีครับก็ตามที่เป็นข่าวเลย
เยอะอยู่นะ
ก็เยอะอยู่ครับก็
หลักแสนเลย
คือมันเป็นที่ว่ายังไงดีกับเจ้านี้ก็คือผมก็ ซื้อกันมาหลายปีครับ แต่ว่าช่วงหลังๆสักปี2ปีหลังเนี่ยเขาคงมีปัญหาอะไรทุกอย่างแหละเขาก็เอาเป็นว่าเงินที่ผมจ่ายไปอ่ะไม่ได้ของ ครับ มีทั้งที่จ่ายไปไม่ได้ของแล้วก็ที่จ่ายไปของยังไม่ออกแต่ตอนนี้เราก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าถ้าของออกเขาจะมีของให้เราหรือเปล่า
เราดำเนินการยังไงไปบ้างแจ้งความอะไร
ของผมเนี่ยตอนนี้คือผมยังอยู่ในช่วงที่รวบรวมทุกๆอย่างรายละเอียดอยู่ครับ ยังไม่เสร็จเอาง่ายๆแต่ว่าจะไปแจ้งความแน่นอน จะต้องพึ่งกระบวนการทางกฎหมายแน่นอนครับ
ใช่เคสเดียวกับที่มีข่าวว่า
พี่เต๋อ
นั่นแหละเคสเดียวกันเลยฮะคือพี่เต๋อพี่ซันนี่ครับ
บอยโดนไปเยอะไหมอ่ะ
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวรอยังรวบรวมหลักฐานไม่เรียบร้อยครับผมเอ้ยยังรวบรวมยอดไม่เรียบร้อยครับเดี๋ยวถ้าเรียบร้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าวันที่แจ้งความเดี๋ยวมาว่ากันอีกที
เข็ดเลยไหม
เข็ดไหม
เข็ดไหม
ไม่เข็ดหรอก เราก็ยังซื้ออยู่แต่เราจะต้องดู
ก็กลัวเข็ดเพราะว่าคือ เวลาเราจะซื้ออะไรอ่ะเราก็ระวังอยู่แล้วครับอย่างเจ้าเนี้ยที่ซื้อความจริงแล้วที่ผ่านมามันก็ไม่มีอะไรแต่อยู่ดีๆมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็คือถ้าพอมันเราเรียกว่าอะไรดีครับเราก็ต้องทวงสิทธิ์ของเราครับที่ว่าคือในเมื่อเราจ่ายเงินไปแล้วเราก็ต้องได้ของอ่ะถ้าเราไม่ได้ของหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาแบบ ไม่ทำตามคำพูดหรืออะไรก็ตาม เราก็ต้องใช้
กฎหมาย
จิตทางกฎหมายในการเข้ามาช่วยจัดการตรงนี้ครับผม
พี่เกดไม่โดนเนาะ
ไม่โดนไม่โดน ไม่ค่อยได้สั่งออนไลน์
ก็เดี๋ยวไปแจ้งความครับผม
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ insert insert